ต่อในเรื่องของพื้นฐานนะคะ ครูขอข้ามมาที่หน้า ไม่ใช่พื้นฐาน เพิ่มเติมนะ ครูขอข้ามมาที่หน้า 17 ก่อนนะคะ ก็คือเรื่องของระบบพิกัดฉากสามมิตินะ หน้า 17 ของชีทเพิ่มเติมนะคะ ทีนี้มาดูนะเรียน กดมือซ้ายกดมือขวานี้ครูไม่ได้เน้นนะคะ ครูจะไปเน้นที่อันนี้ค่ะ มารู้จักกับแกนนะคะ แกน ถ้าเกิดมันเป็นสามมิตินะคะ ก็คือมีแกน x y แล้วก็ z นักเรียน x y ก็คือระนาบที่เรารู้จักนะคะ z ก็คือความสูงทำให้มันกลายเป็นสามมิติขึ้นมาเนาะ ถ้าเกิด x y มีแค่ x y มันก็เปรียบเหมือนกระดาษแผ่นหนึ่งอะค่ะ แต่ถ้าเกิดมี z ขึ้นมาจากกระดาษ มันก็เหมือนกับกระดาษเนี่ยหลายๆแผ่นต่อกันกลายเป็นหนึ่งรีม มันก็เลยกลายเป็นมีความสูงขึ้นมา ก็เลยกลายเป็น z ขึ้นมานะคะ โอเค ทีนี้นักเรียนมาดูอันนี้นะ กล่องนะคะ มันก็เปรียบเสมือนกล่องเนี่ย จุดเนี่ยนะคะ มันอยู่บนระนาบเนาะ ระนาบคืออะไร ระนาบ อันเนี้ย อย่างเนี้ยเรียกว่าระนาบ x y ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ก็เรียกว่าระนาบ x อะไรคะ x z ฝั่งนี้ก็เรียกว่าระนาบ y z นะคะ นักเรียน จุดใดๆก็ตามนะคะ ที่มีความสูงก็คือจะมี z เนี่ย z มันจะมีค่าเนาะ ตามความสูงของมันนะคะ ถ้าเกิด z ขึ้นมาข้างบนก็คือลอยมันขึ้นไปข้างบนเนี่ย ก็จะเป็นบวกนะคะ ลงมาข้างล่างก็จะเป็นลบเนาะ ถ้าเกิดแกน y ทางขวาก็เป็นบวก ทางซ้ายก็ติดลบ แกน x พุ่งเข้ามาหาตัวเป็นบวกนะคะ ไปไกลตัวก็ติดลบเนาะ ทีนี้มาดูตัวอย่างเลยนะคะ เขาบอกว่าให้หาพิกัดจุดเนาะ ของพิกัดจุดที่กำหนดให้ต่อไปนี้เนี่ย แต่เขาจะกำหนดจุด F มาให้ค่ะ ดูนะ จุด F คือจุดนี้ เขากำหนดจุด F มาให้นะคะ เขาบอกว่าจุด F เนี่ยมีพิกัดจุด 2 นักเรียน 2 ก็คือ x 2 y 5 แล้วก็ z 4 นักเรียน ดังนั้นนักเรียน อันนี้เขาขีดมาให้เห็นไหมคะ 1 2 ดังนั้นนะจุดตรงนี้ อันเนี้ยคือ 2 แล้ว y นักเรียนดูแกน y ตรงนี้ แกน y y 1 2 3 4 5 แสดงว่าตรงนี้คือ 5 อันนี้คุณนับตามขีดนะ แล้วก็ f เนี่ยมันสูง 4 ใช่ไหมคะ 1 2 3 4 แสดงว่า นับนี่นะ 1 2 3 4 แสดงว่าณจุดนี้ก็คือ 4 เนี่ย เราได้พิกัดมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียน ทีนี้ไปดูตรงนี้ค่ะ อะไรก็ตามที่อยู่บนระนาบเนี้ยมันไม่มีความสูงนะ ถ้ามันไม่มีความสูงนักเรียน z มันจะกลายเป็น 0 โอเคนะ แต่ถ้ามีความสูง z ก็จะมีค่า อย่างเช่นนักเรียนดูนะ ครูจะลากให้ดูนะคะ อันนี้นะ ชึบ แบบนี้ อันนี้เห็นไหมคะ สีเขียว สีเขียวนะเรียน สีเขียวคือที่มันไม่มีความสูงนะคะ ดังนั้น z มันจะเท่ากับ 0 ดังนั้นครูก็เขียนไว้เลย ดูนะ ของ A ของจุด A นะคะ z เป็น 0 x y z นะคะ ดังนั้น A B ก็เหมือนกัน z เป็น 0 C ก็เหมือนกัน z ก็เป็นอะไรเหมือนกันคะ เป็น 0 รู้ได้ยังไงล่ะ เพราะว่ามันอยู่บนระนาบนี้นะ ต่อมาดูอันนี้บ้าง ที่มันอยู่บนระนาบข้างบนเห็นไหม อันนี้แบบเสมือนตูดกล่องใช่ไหม ตูดกล่อง z เป็น 0 แต่ถ้าเกิดเป็นฝากล่อง z จะกลายเป็นอะไร เป็น 4 ตามความสูงนะคะ ดังนั้นนักเรียน z จะกลายเป็น 4 ดังนั้นดูที่จุด G จุด G z จะกลายเป็น 4 ใช่ไหม ดังนั้นที่เหลือเป็นอะไรไม่รู้ แต่ z เป็น 4 ไว้ก่อน ทันไหมคะ F ไม่ดูแล้วนะ เพราะจดให้มา H ก็เหมือนกัน อันนี้ z เป็น 4 E ก็ z เป็นอะไรคะ z เป็น 4 นะ ถามว่ารู้ได้ยังไงนักเรียน เพราะมันอยู่บนฝากล่องนี่ บนระนาบตรงนี้นะ สีแดง เห็นไหม โอเค อีกหนึ่งรอบนะ S อะ Z เนี่ยจะให้รู้ว่าความสูงนะคะ รู้ความสูงของจุดนั้นๆเนาะ ดังนั้นนักเรียนอะไรที่มันเป็นตูดกอง ตูดกองความสูงก็ไม่มี ความสูงก็คือ z เนี่ยเป็น 0 ต่อมาอันไหนที่เป็นฝากล่องนักเรียน ฝากล่องมันสูง 4 รู้ได้ไงว่า 4ละนับ 1 2 3 4 มันอยู่บนเนี่ยความสูงเดียวกันเนาะ ดังนั้นทุกอันก็เป็น 4 หมด โอเคนะคะ ต่อมาหา x y x ก็คืออันนี้เข้าตัวนักเรียน เข้าตัวเป็นบวกนะคะ ถ้าเกิดแกน y ก็ทางขวาเป็นบวกเนาะ ดังนั้นมาดูที่จุด A นักเรียน จุด A จุดใดๆก็ตามอยู่บนแกนไหนนะคะ แกนนั้นจะมีค่า แกนที่เหลือจะเป็น0หมด ดังนั้นนักเรียน อันนี้จุด A อยู่บนแกน x ค่า x ก็จะมีค่า แล้วที่เหลือก็กลายเป็นอะไรคะ เป็น0 ในทำนองเดียวกันดูจุด C ก็เหมือนกัน จุด C อยู่บนแกนอะไรคะ แกน y จุด C อยู่บนแกน y ดังนั้น C ก็จะมีค่า y เป็น 5 ที่เหลือเป็น 0 โอเคนะคะ ต่อมา มาดูที่อันนี้บ้าง H นักเรียน H อยู่บนแกนอะไรคะ แกน z ดังนั้น z ก็จะมีค่า 4 เนาะ ที่เหลือกลายเป็นอะไร เป็น 0 ทีนี้เราก็ไปดูค่ะ จุด B นักเรียน B เกิดจาก 2 อันนี้ใช่ไหม ดังนั้น x 2 y เท่าไหร่ y 5 x 2 y 5 ก็เติมลงไปที่จุด B ต่อมา ทีนี้มาดูจุด E บ้าง จุด E นักเรียน จุด E จุด E อยู่บนระนาบอะไรเนี่ย x z ใช่ไหม จุด E ลอยอยู่บนระนาบ x z ดังนั้น y ก็เลยกลายเป็น 0 นะคะ y กลายเป็น 0 z รู้แล้วว่า 4 x เท่าไหร่เนี่ย x 2 รู้ได้ไงขีดขึ้นไปนะ เป็น x เดียวกันนะคะ x 2 2 0 ต่อมา g บ้าง g อยู่บนระนาบอะไร อยู่บนระนาบ y z z รู้แล้ว 4 แล้ว y ล่ะเท่าไหร่ y ก็ 5 นะคะ ลากขึ้นไปจากจุดนี้นะ y เป็น 5 ใส่ตำแหน่งให้ถูกด้วยนะ 5 x เป็น 0 ใน หมดยังนะ หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นอันดับแรกใส่ความสูงแล้วก็ดูนะว่าจุดนั้นๆอยู่บนระนาบอะไร ทีนี้มาดู ข้อ 2 ข้อ 2 เนี่ยเขาไม่ได้ให้พิกัดจุดอะไรมาเนาะ แต่ให้เขาให้ความยาวมา ดังนั้นนักเรียนดูตูดกล่องก่อน ตูดกล่องจะมีค่า y เป็นอะไรคะ จะมีค่า z เป็นอะไรคะ เป็น 0 ใช่ไหม ดังนั้นจุดที่อยู่บนตูดกล่องทั้งหมดนี้เลยนะ จะมีค่า z เป็น 0 ครูใส่ไว้ก่อน z ก็คือตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ต่อมา อันนี้บ้าง ข้างบนนะคะ ที่มันเป็นฝากล่องเนาะ ดูซิมันสูงเท่าไหร่ 1 2 3 4 มันสูง 4 ใช่ไหม ดังนั้นค่า y ของเราก็จะเท่ากับ 4 ตัวอื่นยังไม่รู้ แต่รู้ว่าค่า y เนี่ยเป็น 4 โอเค จุด G ก็เหมือนกัน ตัวอื่นก็ยังไม่รู้ แต่รู้ว่า y เป็น 4 ทีนี้นักเรียนดูนี้ A อยู่บนแกน x x ก็จะมีค่าทำจุด A A ก็คือเท่าไหร่ 3 x 3 y 0 ใช่ไหม เพราะว่าอยู่บนแกน x ในทำนองเดียวกัน จุด C อยู่บนแกน y ดังนั้นค่า y ก็จะได้เท่าไหร่เนี่ย ค่า y ก็จะได้ตรงที่จุด C อยู่ก็คือ y 5 x เป็น 0 ในทำนองเดียวกัน อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้จุดอะไรคะ จุด E จุด E จะมีเฉพาะค่าอะไรเท่านั้น ค่า z เนาะ ที่เหลือเป็น 0 หมด เพราะมันอยู่บนแกน z ต่อมา ดูอันนี้ต่อนะคะ จุด F นักเรียน จุด F อยู่บนระนาบ z กับ x ดังนั้น z รู้แล้วว่า 4 นะคะ x เท่าไหร่เนี่ย x 3 ก็กลายไปเป็น 3 แต่ทีนี้ y ไม่อยู่บนระนาบ y ก็เป็น 0 เนาะ ในทำนองเดียวกันดูจุด D บ้าง D อยู่บนระนาบอะไรเนี่ย y z ค่า z รู้แล้วว่าเป็น 4 y ก็คือลากขึ้นไปเป็นเท่าไหร่เนี่ย เป็น 5 ก็กลายไปเป็น 0 5 4 ต่อมา เหลือจุดไหนที่ยังไม่ได้ใส่ จุด B จุด B ก็อยู่บนระนาบนี้เนาะ ดังนั้นก็จะมีค่า x x 3 y เท่าไหร่ y 5 ทีนี้จุด G เนี่ยจุด G ลอยอยู่บนทั้งระนาบ x y แล้วก็ z x เท่าไหร่ ดูซิ x x 3 y 5 ก็เป็น 3 5 โอเคนะ x นี่ x 3 แล้วก็มาทางนี้ y 5 แล้วก็สูงขึ้นไป 4 ก็เลยกลายเป็นจุด G นะคะ ถ้าจุดที่อยู่บนทั้ง3แล้วนะนักเรียนเขียนทีหลังจะได้งงน้อยนะ ต่อมาอ๋อครูนักเรียนครูไม่ได้เอามาเขียนในไอ้ตรงนี้นะ เอามาครูเขียนลงไปลงที่จุดเลยนะ ทีนี้มาดูนักเรียน ข้อนี้นักเรียนข้อ3ยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ข้อ3เนี่ย มันก็ถามว่าคล้ายเดิมไหม คล้ายๆเดิมแต่ไม่เหมือนทำเหมือนเดิม อันดับแรกที่ตูดกล่องก่อน ที่ตูดกล่อง ตูดกล่องทุกจุดเลยนะคะ จะมีค่า y เป็นละ จะมีค่า y เป็น 0หรือว่ารู้ได้ยังไงล่ะ ก็ดูจากจุดนี้ก็ได้นะ ที่โจทย์ให้มาเนาะ ต่อมาจุดนี้ด้วย ต่อมา ทีนี้ดูข้างบนกล่อง ดูฝากล่องบ้าง นี่ ฝากล่อง ทีนี้เขาไม่ได้ขีดมาให้นะคะ แต่ฝากล่องทุกอันจะมีความสูงเท่ากัน ถ้างั้นกล่องมันจะเบี้ยวนะคะ ดังนั้นข้อนี้ไปดูนี่ ตรงที่โจทย์เขาให้มา ดังนั้นข้อเนี้ย z จะเท่ากันก็คือเท่าไหร่ 5 ดังนั้นทุกอันจะมี z เท่ากันคือ 5 เพราะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะ มันสูงเท่ากันนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียน ทีนี้ไปดูจุด B นักเรียน จุด B B อยู่บนระนาบ x y ใช่ไหม ดังนั้น x เท่าไหร่เนี่ย x 4 ดังนั้นตรงนี้ จุด A ก็ต้องมี x เท่ากับเท่าไหร่ด้วย 4 ทันไหม จุด A ก็เท่ากับ 4 ด้วย แต่ทีนี้ค่ะ เมื่อกี้นี้นักเรียนปกติแล้วจุด A ข้อที่ผ่านๆมา จุด A จะอยู่บนแกน x แต่ข้อนี้ไม่ได้อยู่นะคะ นักเรียนรู้ก่อนว่าค่า x เนี่ยเท่ากับ 4 นะ ทีนี้ค่า y ดูค่า y ของจุด C บ้าง ค่า y ของจุด C ก็ได้จุดเดียวกันก็คือเท่าไหร่ 6 ใส่ลงมา แต่ทีนี้แล้วจุด A จะรู้อันนี้ x y อ่ะ x แล้วจะรู้ค่า y ได้อย่างไร นักเรียนทีนี้เราลองไปดูซิว่าจุด A เนี่ยนักเรียนมันอยู่ตำแหน่งเดียวกับใครนะคะ ทีนี้อ่ะเราก็ไปดูตรงนี้นะ A อยู่บนระนาบอะไรคะ x y ดังนั้น x 4 y เท่าไหร่ ตรงนี้แสดงว่าตรงเนี้ยเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็แสดงว่า A กับ D เนี่ยนักเรียนมี y ตัวเดียวกัน ถามว่าเพราะอะไร เมื่อลากเส้นไปแล้วเห็นไหมว่ามันผ่าน ดังนั้นนักเรียนลองขึ้นไปดู D D จะมี y ตัวเดียวกันกับ H เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อจริงๆแล้วค่ะ เนี่ย อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเสากล่องใช่ไหม ขอบกล่องเนี่ย มันคือจุดเดียวกันเนาะ ดังนั้นตำแหน่ง y ก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกัน ดังนั้น h มี y ที่2 ดังนั้นทั้ง D และ A ก็จะมี y ที่เท่าไหร่ด้วยเหมือนกัน 2 อีกหนึ่งรอบนะคะ ข้อนี้ยากขึ้นมาอีกนิดนึง ปกติแล้วนะคะ ถ้าเราวางกล่องลงไปนะเนี่ย ถ้าเราวางกล่องลงไป x นักเรียนคืออันนี้ x คือระยะนี้นะ x คือตรงเนี้ย4ใช่ไหมคะ ทีนี้ไปดู y y คือระยะที่เนี่ยยิงเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม ดังนั้น y ของ A กับ y ของ D จะเท่ากัน ก็คือ4ก็คือ2เนาะ เพราะมันห่างจากแกน y เนี่ยมันเป็นระยะเดียวกันนะคะ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือแกน x นะเรียน D กับ A เนี่ยต่างกันที่แกน x นะ ไปดู x ถามว่าแล้ว x ของ D เนี่ยเท่าไหร่อ่ะยังไม่รู้ยังหาไม่ได้เนาะ แต่ D นะเรียนมีจุดเดียวกับ h ระยะห่างระหว่างแกน x คือจุดเดียวกับ h เห็นไหมคะ เพราะว่าถ้าเป็นกล่องหนึ่งกล่องนะเรียนตรงเนี้ยเป็นเสาเดียวกัน สิ่งที่ต่างกันคือความสูง โอเคนะ สิ่งที่ต่างกันคือความสูง ดังนั้นจุด D กับจุด S จะมีค่า x และ y เท่ากัน ต่างกันที่ค่า z เท่านั้น โอเคนะ ดังนั้น h 2 2 d ก็ต้อง2 2 ด้วย ต่างกันที่ค่า z เพราะว่าต่างกันที่ความอะไร ความสูง ในทำนองเดียวกัน จุด F ก็เหมือนกันนะเรียนจุด F ก็จะมีค่า x y เท่ากับจุด B เหมือนกัน ดังนั้น เพราะมันเป็นจุดเนี่ยในเส้นเดียวกันนะ ดังนั้นจุด F ก็จะมี x y เท่ากับเท่าไหร่ 4 6 แต่ต่างกันที่ค่าอะไร ค่า z โอเคนะ ในทำนองเดียวกัน AE ก็เหมือนกัน AE อยู่เสาเดียวกันนะคะ ดังนั้น AE E ก็จะมีพิกัดจุดอะไร เท่ากันก็คือเท่าไหร่ 4 2 อ่ะ ใครยังไม่มีอีก C ดูจุด C จุด C ขาดค่าอะไรเนี่ย ขาดค่า x ค่า x ก็โยงไปที่แกน x ดังนั้นค่า x ของ C ก็เท่ากับ d เนาะ เพราะมันผ่าน d ดังนั้น d ก็เท่ากับเท่าไหร่ล่ะค่า x 2 จุด C ก็จะมีค่า x y เท่ากับจุด G เพราะเป็นเสาเดียวกัน ดังนั้นก็ได้เท่าไหร่ 2 6 อ่ะ ฟังใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ อ่ะ ค่อยๆดู ข้อนี้อาจจะยากกว่าข้อที่แล้วนะคะ พอสมควรเลย อ่ะ ครูลบใหม่และอธิบายใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ โจทย์กำหนดจุดมาให้2จุดนี้ ในระนาบเดียวกัน คือระนาบนี้ก่อน จะมีค่าอะไรเท่ากันคะ ค่า z เท่ากัน เพราะว่าอยู่บนอันเดียวกัน ดังนั้นครูเขียน z ก่อน z ของ A เป็น 0 z ของ C ก็เป็น 0 z ของ D ก็เป็นอะไรเหมือนกัน เป็น 0 เหมือนกันใช่ไหมคะ ต่อมา มาดูในระนาบข้างบนบ้าง ระนาบข้างบน นี้นะ โอ้ย ระนาบข้างบนจะมีค่า z เท่ากันเหมือนกันนะคะ z เป็นเท่าไหร่ดูตรงนี้จดให้มาแล้วก็คือเท่าไหร่ 5 ตัวอื่นเป็นอะไรยังไม่รู้แต่รู้ว่าค่า z เป็นเท่าไหร่ก่อนเลย เป็น 5 นะ เพราะว่ามันสูงทำไมกัน เท่ากัน ต่อมา ดูที่เสาเสาเดียวกัน เสานี้เสาเดียวกันใช่ไหม แสดงว่ามีใครเท่ากัน x กับ y ดังนั้น h มี x 2 y 2 ดังนั้น d ก็ต้องมี x 2 y 2 ด้วยเหมือนกัน ในทำนองเดียวกัน b ก็เหมือนกัน b มีเสาเดียวกับใคร b มีเสาเดียวกับ f เห็นไหม b มีเสาเดียวกับ f แสดงว่าค่า x y ก็จะต้องเป็นไงกัน เท่ากัน x y เท่ากันก็คือเท่าไหร่ 4 6 ต่อมา ดูจุดนี้บ้าง จุดนี้ นักเรียนสังเกตง่ายๆ ถ้าเราลากเส้นนักเรียน อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหม ลากเส้น จุดสองจุดที่ลากผ่านนักเรียนทุกค่าจะเท่ากัน ยกเว้นเส้นที่เราลากเนี่ยมันขนานกับแกนไหน แกนนั้นจะมีค่าต่างกัน ดังนั้นอันเนี้ยขนานกับแกน z เห็นไหม ค่าต่างกันก็คือค่าของใคร ค่า z ทีนี้ลองมาดูอันนี้บ้าง อันนี้ค่า d เห็นไหม ค่า d ขนานกับแกนอะไรคะ แกน x ดังนั้นสิ่งที่ต่างกันคือค่าอะไร ค่า x ที่เหลือเหมือนกันหมด ที่เหลือเหมือนกันหมดก็คือค่าอะไร ค่า y กับค่า z ดังนั้นค่า y ก็ได้เท่าไหร่ล่ะ ได้2ทีนี้ ต่อมามาดูนี้ จุด B เห็นไหม จุด B ขนานแกนอะไรเนี่ย ลากแล้ว AB ขนานแกนอะไร แกน y แสดงว่าถ้าขนานแกน y แบบนี้ ลากผ่าน2จุดใดๆ ถ้าขนานแกนไหน แปลว่า แกนค่านั้นเนี่ยจะมีค่าต่างกันที่เหลือเท่ากันหมด ดังนั้น A กับ B ขนานแกนอะไรเนี่ย ขนานแกน y ค่า y ต่างกันที่เหลือเท่ากันหมด ดังนั้น x กับ z เท่ากัน ดังนั้น x ของ A ก็ได้เท่าไหร่ ได้4นะ ดูแบบนี้ก็ได้เนาะ อ่ะ ต่อมา ลากใหม่ ลากจุด C อ่ะ ดูจุด C จุด C นักเรียน จุด C อิงกับใครดี จุด C อ่ะ ไปดูจุด C ถ้าจุด C ดูอิงกับจุด B ก่อนก็ได้ จุด C อิงกับจุด B ใช่ไหม ดูที่จุด C นักเรียน ถ้าเป็นแบบนี้ขนานแกนอะไร ขนานแกน x แสดงว่าค่า x ต่างกัน ไปดูค่า y กับค่า z ได้ใช่ไหม ดังนั้นค่า y ก็ได้เท่าไหร่ 6 6 0 ต่อมา อยากได้ค่า x ของจุด C ก็ นี่ แกนนี้ก็ได้ D เห็นไหม D C ถ้าลาก D กับ C เชื่อมกัน ขนานแกนอะไรเนี่ย ขนานแกน y แสดงว่าค่า y ต่างกัน ค่า x กับค่า z เท่ากัน ค่า y ต่างกัน ค่า x กับค่า z เท่ากัน ก็คือ2อะไร 2 0 ดังนั้นตรงนี้เป็น2ต่อมา จุด E จุด E อ่ะ ลากจุด E กับจุดอะไรดี จุด E กับจุด A แล้วกันเนาะ E กับ A ขนานแกนอะไรเนี่ย E กับ A ขนานแกน Z ค่า Z ต่างกัน ค่า x y เหมือนกันก็คือ 4 2 ต่อมา จุดอะไรอีก จุด G จุด G ครูลากขนานแกน Z ลากขนานแกน Z ค่า Z ต่างกัน ค่า x y เท่ากัน ดังนั้นก็ได้เท่าไหร่ 2 6 หมดยัง โอเค หมดแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดวิธีการที่ดูง่ายๆ ก็คือ ลากขนานก็ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอันนี้นะเรียน ถ้ามันอยู่บนแกนมันจะดูง่ายกว่านะคะ ก็ดู2แกนใดๆไปเลย เดี๋ยวข้อ4ทำเองนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งท้ายคลิปนะ ต่อมา ข้อหน้า21นะคะ หน้า21นะเรียน ครูบอกไปแล้วว่า ถ้าเกิดมีค่าที่ไหนแสดงว่ามันอยู่บนแกนนั้น อันนี้อยู่มีค่า x แสดงว่าอยู่บนแกน x 1 2 แสดงว่าจุดนี้นะคะนักเรียน ก็คือจุดอะไร ให้เขียนจุดเนาะ ดังนั้นครูก็เขียนจุดสีเขียวลงไป อันนี้เป็น x y แล้วก็ z นะคะ ในทำนองเดียวกัน อันนี้นักเรียน อันนี้มีค่าอยู่ที่ใครเนี่ย มีค่าอยู่ที่ y 1 2 3 4 ดังนั้นนี้เป็น4ดังนั้นอันนี้เป็น4นะคะ ดังนั้นจุดก็จะอยู่บนแกน y ในทำนองเดียวกันข้อ3ก็เหมือนกัน มีแต่ค่า z 1 2 3 4 5 ดังนั้นจุดก็จะอยู่บนแกน z ก็คือตรงนี้เลย ต่อมาข้อ4บ้าง ข้อ4นะเรียน อันเนี้ยค่า z เป็นอะไรเนี่ย ค่า z เป็น0 แสดงว่ามันต้องอยู่บนระนาบอะไร อยู่บนระนาบ x y ใช่ไหม ดังนั้น x 1อ่ะก็เขียนไปก่อน โอ้ย x 1 y เท่าไหร่ 1 2 3 x 1 y 3นักเรียน แล้วก็ลากเส้นปะให้มันมาเจอกัน เจอกันที่จุดไหน ก็คือจุดมันก็อยู่ตรงนั้นนั่นเอง โอเคนะ ต่อมาอันนี้ ไม่มีค่า x แสดงว่าอยู่บนระนาบ y z ก็คือฝั่งนี้เนาะ ดังนั้น y เท่าไหร่เนี่ย y 3 y คือตัวตรงกลางนะ 1 2 3 y 3 z 1 2 3 z 3 แล้วก็จุดปะมาเจอกัน ตัดกันที่ตรงไหนนะคะ จุดก็อยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ทีนี้ข้อ6 ข้อ6ก็ยากขึ้นมาอีกนิดนึง ข้อ6ยากตรงที่ว่ามันมีทั้ง3แกนเลย อันดับแรกนะเรียน อันดับแรกก็แกน x ก่อน แกน x 4ใช่ไหม x 4 1 2 3 4 x 4 y อันนี้ y x y z y 2 1 2 แล้ว z เท่าไหร่ z 3 1 2 3นักเรียน z จะบอกความสูง ดังนั้นเวลาทำก็ทำ x y ก่อนนะคะ ทำเหมือนเดิม x y ก็คือเอามันมาตัดกัน ถ้ามันอยู่จุดนี้นะเนี่ยมันอยู่จุดเนี้ย จุดเนี้ย จะอยู่บนระนาบ x y ก็คือสูงเท่าไหร่ สูง0แต่ อันนี้มันสูงเท่าไหร่เนี่ยสูง3ก็ต้องขึ้นไปเท่าไหร่3หน่วยเนาะ ดังนั้นนักเรียนเพื่อให้ง่ายนะคะทุกอันเนี่ยอันนี้มันก็จะสูงขึ้นไป3หน่วย นี้ เสานี้ก็ต้องสูงขึ้นไป3หน่วยเหมือนกัน ดังนั้นจุดนี้ก็จะอยู่จริงๆแล้วมันก็จะต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่าอะไร นี่คุณจะลากให้ดูชึบ ก็จะเป็นเหมือนฝากล่องนะคะลอยอยู่ตรงนี้นะก็คือทั้ง3ระนาบดังนั้นถ้าเกิดมีทั้ง x y แล้วก็ z ให้วาดระนาบ x y ก่อนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่า z เป็นบวกก็คือลอยขึ้นไปแต่ถ้าเกิด z ติดลบลงมาข้างล่างมาดูข้อนี้เหมือนกัน ข้อนี้ x ก่อน x ลบ2x 2ใช่ไหม1 2แต่ทีนี้ y นะเรียน y เนี่ยเป็นลบ3ถ้า y เป็นบวกมาทางนี้ค่ะ y ติดลบก็ไปทางซ้ายดังนั้นวาดเส้นต่อก่อน ชึบ y ติดลบใช่ไหม ลบ3 1 2 3 y ติดลบ3ก็อยู่ตรงนี้เนาะ ดังนั้นก็ ลากเส้นก่อนชึบชึบชึบ จุดนี้จริงๆแล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้แต่ถามว่าเขามีความสูงใช่ไหมสูง1นะเรียนดังนั้นทุกอันก็จะ1 1อยู่ตรงนี้ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็น1อันนี้ก็จะสูงขึ้นมา1เหมือนกัน ดังนั้นจุดนักเรียนก็จะอยู่ตรงนี้ อันดับแรกวาดให้ x y มันตัดกันก่อนใช่ไหมแล้วสูง1ก็คือขึ้นไปข้างบนแต่ถ้าสูงลบ1ก็ทำไมลงมาข้างล่างมาดูข้อ8ข้อ8วาด x y ก่อน x 2 1โอ้ย1 2 y เท่าไหร่ y ลบ2 y ลบ2ก็ไปทางซ้ายเนาะ y ลบ2นี่1 2ลบ2แล้วก็ลากมันมาตัดกันเหมือนเดิมชึบชึบตึ๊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 บ อยู่ตรงจุดนี้แต่มันเท่าไหร่เนี่ยสูงเท่าไหร่ลบ3แสดงว่าปกติขึ้นข้างบนเราก็ต้องทำไมลงข้างล่าง นี้สมมติมีคู่สูงลบ3อยู่ตรงนี้ชึบ อันนี้ก็ลงมา ทุกอันก็ลงมาหมด จุดก็จะอยู่ตรงนี้ เพราะว่าอะไร อันเนี้ย x y อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วสูงลบ3ก็ลงมาข้างล่างก็คือตรงนี้นะ เวลาวาด x y ก่อน x y ได้จุดนี้ ถ้าเกิดสูง3ขึ้นไปข้างบน ถ้าสูงลบ3ก็ทำไมลงมาข้างล่าง ก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าสูงลบ3นะ หมดยัง โอเค วันนี้พอแค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปทำข้อนี้เนาะ ข้อ4ส่งมาให้ครูนะคะ นี้ครูไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ